อย่าเพิ่งไปสอบ OSR ถ้าเผื่อว่าน้องๆไม่ได้ดูคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับน้องๆทุกคนพบกับครูอานะครับจาก Lead Language Center นะครับศูนย์สอบ IELTS IDP จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม น้องๆหลายคนตอนนี้น่าจะได้ข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการสอบซ่อม IELTS นะครับหรือว่า One Skill Retake OSR นะครับ OSR ก็คือการที่น้องๆเนี่ยสามารถเลือกสอบเฉพาะทักษะที่เราได้คะแนนน้อย หนึ่ง ทักษะเท่านั้น ซึ่งมันก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับที่เราจะได้ใช้บริการการสอบแบบนี้นะฮะ ถ้าเผื่อว่าน้องต้องการที่จะสอบซ่อมนะฮะสามารถสอบได้เฉพาะในแบบคอมพิวเตอร์ หมายความว่าน้องๆจะต้องมาสอบ สี่ ทักษะแบบคอมพิวเตอร์ก่อน ถึงจะสามารถมีสิทธิ์ในการสอบ OSR ได้นะครับ เราจะสามารถสอบซ่อมได้หลังจากที่เราสอบแบบ สี่ ทักษะหรือว่า full set full skill ได้นะฮะภายใน หกสิบ วัน แล้วก็เราทำได้ครั้งเดียวนะครับ ถ้าเผื่อว่าเราไปสอบซ่อมเสร็จแล้วคะแนนเรายังได้กันไม่ดีนะฮะเราก็ต้องสอบใหม่เลยนะครับ น้องๆจะไปขอสอบแบบ one skill อีกไม่ได้นะครับ ตอนนี้นะฮะก็ต้องแจ้งว่า OSR เนี่ยมันยังไม่ได้เป็นที่ยอมรับในทุกๆสถาบันนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งนะครับ เพื่อไม่ให้น้องเนี่ยเสียตังค์ฟรีก็คือน้องๆควรจะไปเช็คดูนะครับว่ามหาลัยไหนเขายอมรับบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ list ลงไปให้ข้างล่างนะฮะ เราเนี่ยสามารถเอาคะแนนตัวเก่าของเราเนี่ยไปยื่นได้เลยนะ ไม่จำเป็นจะต้องเอาคะแนนตัวล่าสุดเท่านั้นที่จะไปยื่นนะครับ เพราะฉะนั้นน้องๆสบายใจได้นะครับ ค่าสอบตอนนี้ยังไม่มีการประกาศอย่างชัดเจนนะฮะ แต่เท่าที่ทราบมาคร่าวๆก็อยู่ที่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะครับ ก็เป็นสาระดีๆนะครับที่เอามาฝากน้องๆนะครับ ยังไงก็ขอฝากน้องๆนะครับ ศูนย์ภาษาลีดนะครับ ศูนย์สอบ IELTS ในอีสานใต้ ถ้าเผื่อว่าน้องๆอยากจะมาสอบก็ติดต่อเรามาได้เลยนะครับ พี่ๆสตาฟน่ารักและใจดีมากๆเลยนะครับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ